ฝั่งนี้ฮะก็จะเป็นพื้นที่เป็นโคกนะซึ่งเป็นบ้านเดิมอ่ะ เคยสร้างบ้านเดิมไว้มันเป็นโคกวัดอ่ะ เขาก็มาสร้างศาลท้าวศรีสุดาจันทร์ให้นะครับตรงนี้เห็นไหมฮะ เคยเจอคุณยายอรุณอ่ะ เป็นเจ้าของบ้าน อย่างที่เห็นเสานะครับเป็นเจ้าของบ้านที่นี่ฮะ แล้วก็ได้ย้ายออกไปพอรู้ประวัติทีหลังก็เลยย้ายออกไปเพราะว่าด้วยความกลัวนะกลัวเรื่องราวอาถรรพ์ต่างๆนะ มีปลาน้อยด้วยจับมาจากไหนเนี่ยปลาน้อยเนี่ย
ใช่อะปะ
<laughs> ปลาน้อย เจออาถรรพ์อะไรไหมเนี่ย
ฮะ
เจออาถรรพ์อะไรไหม
อาถรรพ์อะไรเหรอ
เรื่องเร้นลับมีไหมเคยเจอไหม
อืมไม่เคยมีแต่ฝัน
เหรอ ไม่ใช่ฝันเราฝันว่ายังไงฝันความฝันว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็น่ากลัวนะเห็นผียืนอยู่ตรงเนี้ย
อืม เหรออยู่ตรงนี้เหรอ
ผีเปรตเลย
ผีเปรตเหรอ
ค่ะสองคน
เอาแล้วไงต่อให้เนี่ย
สูงดำๆแล้วผู้หญิงยืนคุยอย่างเงี้ย
อ่า
หนูก็ยืนอยู่อย่างเงี้ย หนูก็กลัวหนูก็วิ่งเข้าในบ้านตัวเนี้ย
อืม อ่า
หนูก็เรียกผู้หญิงที่ยืนคุยกับหนูน่ะเข้ามาเข้ามาไม่กลัวเหรอ
อืม อ่า
เขาก็เฉย
เหรอ
เขาก็ยืนพูดอย่างนั้นแหละแต่หนูสั่น
แล้วก็ ตอนนี้เข้ามาในป่าครับ ในแถบ เขตวัดแร้งนะ ซึ่ง หลายท่านก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าเป็น วัดในประวัติศาสตร์นะมีบันทึกในพระราชพงศาวดารว่าเป็นที่เสียบประจาน ท้าวศรีสุดาจันทร์แล้วก็ขุนวรวงศา มาช่วงแล้งๆนะแล้งๆตอนนี้ก็ ป่าจะแห้งๆแล้วก็น้ำมันลงน้ำลงเข้ามาง่าย สบายๆมาดูพื้นที่เฉยๆครับ โล่งเลยอ่ะเพราะว่ามัน เข้าหน้าแล้งแล้ว เข้าหน้าแล้งก็ตะป่ามันแห้งหมดแล้วจะดูโล่งเลย ฝั่งนี้ฮะก็จะเป็นพื้นที่เป็นโคกนะซึ่งเป็นบ้านเดิมอ่ะ เคยสร้างบ้านเดิมไว้มันเป็นโคกวัดอ่ะ เขาก็มาสร้างศาลท้าวศรีสุดาจันทร์ให้นะครับตรงนี้เห็นไหมฮะ มีพุทธรูปที่เขามาตั้งไว้ด้วยครับ เคยเจอคุณยายอรุณอ่ะ เป็นเจ้าของบ้าน อย่างที่เห็นเสานะครับเป็นเจ้าของบ้านที่นี่ฮะ แล้วก็ได้ย้ายออกไปพอรู้ประวัติทีหลังก็เลยย้ายออกไปเพราะว่าด้วยความกลัวนะกลัวเรื่องราวอาถรรพ์ต่างๆนะ อาจจะเห็นเป็นโคกขึ้นมาครับบริเวณนี้วัดแร้ง ส่วนด้านหน้าทางเข้านะเนี่ย จะเป็นบ้านบ้านร้างด้วย นี่ลืมถามยายนะว่าบ้านใครยังไงลืมถามแต่ก็ร้างไปแล้ว
แต่เห็นปฏิทินในบ้านน่าจะร้างไปช่วงปีสองห้าห้าเจ็ด
สองห้าห้าเจ็ดเพิ่งร้างเหรอ
ใช่
เดี๋ยวก็เดี๋ยวลองขึ้นมาดูนิดนึง นี่คือบนโคกนะครับบนโคกของวัดแร้ง มีสร้างศาลนะครับของท้าวศรีสุดาจันทร์นะฮะ แล้วก็พระพุทธรูปที่เขามาตั้งไว้ครับ เห็นเสาบ้านไหมครับเนี่ยบ้านเก่านะที่จริงมีบ้านตั้งอยู่เขาย้ายออก แล้วด้านหน้าตอนนี้ครับเขามี เหมือนเป็นไซต์งานอะมา ขอใช้พื้นที่ทางเข้าวัดนะฮะ
เขาจะปรับปรุงที่พักหรือที่พัก
เหรอ มีไซต์งานก่อสร้างด้วยด้านหน้า แต่เข้ามาได้นะก็บอกเขาจะเข้ามาดูวัด เขารู้ด้วยว่า
เขาจะปรับปรุงเป็นที่พักแล้วเพราะว่ามีการต่อไฟไปแล้ว
เอาเหรอ อ๋อ ก็คงเป็นไซต์งานก่อสร้างเขาแหละ นี่เป็นบ้านร้างนะ
จริงร่างร้าง ล็อกถ้าล็อกกุญแจไว้แล้วเข้าไม่ได้
อ๋อล็อกกุญแจไว้แล้วเข้าไม่ได้ครับอ๋อคงจะเป็นบ้านคนงานเข้ามาอยู่มั้งครับ ไม่รู้ว่าเจออะไรหรือเปล่านะเนี่ยทางเข้าวัดร้างเนี่ย ตอนนั้นเคยขึ้นไปอยู่ใช่ไหมบ้านเนี้ย
โอ้ย
อ่ามีปฏิทินด้วยใช่ไหม
มีปฏิทิน
ปีไหน
ฉีกช่วงเดือนไหนไม่รู้แต่เป็นปีสองห้าห้าเจ็ด
อ๋อสองห้าห้าเจ็ดนะแสดงว่าร้างราวๆปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดแล้วย้ายออก นะครับเดี๋ยวเดินออกแล้วนะครับเข้ามาได้นะเห็นถึงแม้จะมีเขางานก่อสร้างอะไรแต่เราคือเราขอเข้ามา ผ่านทางเข้ามา มีปลาน้อยด้วยจับมาจากไหนเนี่ยปลาน้อยเนี่ย
ใช่แล้วป่ะ
<laughs> ปลาน้อย เจออาถรรพ์อะไรไหมเนี่ย
ฮะ
เจออาถรรพ์อะไรไหม
อาถรรพ์อะไรเหรอ
เรื่องเร้นลับมีไหมเคยเจอไหม
อืมไม่เคยมีแต่ฝัน
เหรอ ไม่ใช่ฝันฝันเห็นหวยเหรอ
ฝันเห็นหวยค่ะบอกหวย
ถูกไหม
แต่ไม่ได้ซื้อใจ
ฝันฝันว่ายังไงอะ
ก็ฝันเห็นผู้หญิงยืนอย่างเนี้ย
เหรอ
ค่ะ ยืนพูดไม่รู้พูดอะไร
อ๋อ ผู้หญิงแก่หรือผู้หญิงสาวครับ
ผู้หญิงอายุสี่สิบพอดีผู้หญิงที่
อ๋อเขาบอกเขาอายุสี่สิบเหรอ
ค่ะ
เหรอ
แต่ไม่ได้ซื้อ
อ๋อเขาบอกว่าไงบ้าง
นะมันออกศูนย์สี่
แล้วแล้วแล้ว
แต่อายุเขาบอกว่า เอ่อสี่ศูนย์
เอาเหรอ
แต่มันออกศูนย์สี่หนูก็ไม่ได้ซื้อ
เอาเหรอ
<laughs> ซื้ออยู่แต่ซื้ออย่างอื่นไม่ได้ซื้อฝัน
แล้วฝันว่ายังไงฝันความฝันว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็น่ากลัวนะเห็นผียืนอยู่ตรงเนี้ย
อืม เหรออยู่ตรงนี้เหรอ
ผีเปรตเลย
ผีเปรตเหรอ
ค่ะสองคน
เอาแล้วไงต่อให้เนี่ย
สูงดำๆและผู้หญิงยืนคุยอย่างเงี้ย
อ่า
หนูก็ยืนอยู่อย่างเงี้ย หนูก็กลัวหนูก็วิ่งเข้าในบ้านตัวเนี้ย
อืม อืม
หนูก็เรียกผู้หญิงที่ยืนคุยกับหนูน่ะเข้ามาเข้ามาไม่กลัวเหรอ
อืม อืม
เขาก็เฉยก็ยืนพูดอย่างนั้นแหละแต่หนูสั่นแล้วเดินเข้าไปข้างในหนูมองตัวนั้นน่ะ
แล้วก็ อ๋อเหรอ
ค่ะ
โอเคมาถามตอนนี้แหละ <laughs> ว่าเจออะไรไหม
แต่หนูไม่กล้าเข้าไปหนู
แล้วตอนนี้นี่กลายเป็นบ้านคนงานก็คนงานเหมือนกันใช่ไหมฮะอ๋อเขาสร้างมา
ค่ะแต่ก่อนมันเป็นบ้านเขาอยู่นั่นแหละ
บ้านร้าง
ค่ะมันเป็นป่าหมดแถวเนี่ย
อืมอืม
มองเข้าไปไม่เห็นบ้านหรอก
อ๋อ
มันก็ไม่มีอะไรหรอก
ไม่มีอะไรหรอกไม่เหลืออะไรแล้ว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 นี่จะทำอะไรครับเนี่ย
จะทำร้านอาหารที่นู่นป้อมเพชร
เอาแล้วแต่เป็นแคมป์
นี่เป็นแคมป์ค่ะ คนงานอยู่
อ๋อคือเรามาตั้งแคมป์ที่นี่
ค่ะ
แต่สร้างที่ป้อมเพชรเพชรนู่น
ไปทำที่นู่น
ค่ะ
เหรอ
ก็ทำปอกอยู่ที่นี่แล้วก็
ประกอบที่นี่ใช่ไหม
ค่ะแล้วก็มาเอาไปสร้างที่นู่น
อ๋อ อ๋อ จ้ะ
อ๋อเข้าใจแล้วแถวนั้นไม่มีที่
ไม่ใช่นะไม่มีที่
มันพื้นที่มันแคบ
ใช่
อืม
ทำร้านอาหารพื้นที่เล็กๆเอง
ไม่ค่อยมีที่
ตอนนี้มีแคมป์ก่อสร้างนะฮะทางเข้าวัดแร้งนะ ก็เข้าไปได้นะเข้าไปตรงนี้เข้าไปได้ นะ เพราะว่าเขาจะสร้างร้านอาหารนะครับแต่เขาไม่มีที่บริเวณนั้นนะบริเวณป้อมเพชรเขาก็มาประกอบที่นี่นะแล้วก็ย้ายไปด้านนู้นนะประมาณนั้น